ให้โรงเรียนไฟดับขอให้โรงเรียนไฟดับ ไม่อยากให้ไฟ ขอให้โรงเรียน ขอให้โรงเรียนไฟดับ โอเค ขอให้โรงเรียน ขอให้โรงเรียนไฟดับหนูไม่อยาก ขอหนูจะอยากมาโรงเรียน ขอให้โรงเรียนหนูไฟดับ ขอให้โรงเรียนหนูไฟดับ เอาไฟดับ ขอให้โรงเรียนหนูไฟดับ ไฟดับ ช่วยด้วยไฟดับ ไฟดับ ไฟดับแล้ว ไฟดับออกไป ฮานาโกะบอกว่าไฟดับ ฮะ ไฟดับไม่เอาไฟดับ ไฟดับ โอ้ยไฟดับบ้านไฟดับ บ้าน จะไฟดับป่ะแล้วบ้านตัวเองไฟดับไหม บ้านจะไฟดับไหมเนี่ย ดับเลย อ่ะ ไฟดับอีกแล้ว ไฟดับ บ้านไฟดับอีกแล้ว อยากไฟดับนั่นแหละ อยากให้บ้านไฟดับ โอ้ไฟ นั่นไงเสกให้บ้านไฟดับจริงๆเลยเนาะไฟดับ โรงแรมก็ไฟดับ เขาไฟดับ บ้านไฟดับแล้ว ขอให้บ้าน ช่วยไฟดับนั่นผมว่าเปิดไฟแล้วมันไฟดับ แกล้งไฟดับตลอดเลยนะมึง ฮานาโกะแกล้งไฟดับ อยากไฟดับจริงๆเลยไฟปิดไฟดีกว่า ปิดกระโดดปิดไฟแตะ แตะ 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 แตะไฟ พอไฟ อย่าไฟดับเยอะบ่อย เริ่มคืมแล้วไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับอีกแล้วแล้วก็ โอ้ไฟดับ ไฟดับ เธอนั่นแหละเสก จะเสกให้ไฟดับคนเดียว นั่นไฟดับจริงๆด้วย ไฟดับ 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 ออกไม่ได้ไฟดับ ปิดไฟของตัวเองใช่ไหม มันชอบปิดไฟแล้วมาแกล้งคนอื่นปิดไฟ แกล้งปิดไฟซะงั้นบอกไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ โอ้ไฟ มืดอีกแล้ว ใครเสกให้ฟ้ามันมืดครึ้ม โรงเรียนก็ไฟดับ แล้วใครเสกให้ฟ้ามืดครึ้มคะ ฉันสั่งให้ไฟดับเหรอ อยากให้ฉันสั่ง โหไฟดับเลยวันนี้ล็อกตัวเองนะ ก็ขังตัวเองไว้ในห้องน้ำ ในห้องนี้แหละค่ะ ขังเลยดีกว่า ขังนี่แหละขังจริงๆเนี่ย ขังไว้ละ ขังไว้จริงๆนี่แหละ ขังแล้วน่ะ อยากให้ เครื่องหนึ่งเลยค่ะ ไฟดับ ไฟดับ ก็ไฟดับไฟ หอ ที่หนู อยู่แล้ว ก็คือ ล็อกประตูให้ ประตูสิ เดี๋ยวจะออกแล้วเหรอ ไม่เสีย เสียงอะไร ยิงสิ ยิงไป ออกมา ออกมา โอ้ย